สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
ตี 5
<laughs> ตี 5:23
23ค่ะ
แล้วก็นะคะ
มาทำไม
นั่นแหละค่ะอุ้ยเพื่อนไป
พูดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเราชิวๆเราจะข้ามสะพานลอย
เราทำอะไรอ่ะ
นี่นะคะก็พบคนเป็น
เป็นหวัด
หวัดนะคะ อันนี้ก็คือแบบเจ้าของโทรศัพท์เขาก็ไม่อยู่
ไม่ได้นอน
เนี่ยก็แบบไม่มีใครได้นอนเจ้าของโทรศัพท์เขาก็ไม่อยู่เราก็เลยจะมาถ่าย vlog เลย
แล้วพวกนั้นมันก็ไม่รอเราเลย
ใช่เขาไปถึงเซเว่นแล้วเรายังอยู่อัน
อยู่หน้าอะไรอยู่หน้าอะไรมุน
อยู่หน้าละมุน ตก
สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับเราคุ้มหน้าต่าง ซึ่งวันนี้เรากันอยู่ที่โรงเรียน อยู่หน้าโรงเรียนสว่างแดนดิน ที่เราเรียกสั้นๆกันว่าสดอ ซื้อข้าวให้ดบ ซื้อข้าวให้ดบกัน หลังจากที่เราซื้อข้าวให้ดบแล้ว เราก็จะเดินไปโรงเรียนกัน ซึ่งเราจะถ่ายเป็น time lapse ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อยู่ที่ไหน
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อยู่หน้าโรงเรียนของเรานั่นเอง
เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปหนองคาย
ไปทำไมอ่ะ
ซึ่งเราจะไปเที่ยว
ไม่ใช่ไปเที่ยวไปทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาก็คือการที่เราไปศึกษานอกสถานที่
อันนี้คือไม่เกี่ยวกับคุ้มเรา
ตอนนี้เราอยู่กับห้องเราผู้ที่พูดมาก แล้วก็นี่ก็อยู่ในคุ้มหน้าต่างเรา
นี่ก็คือหญิงชะกันคุ้มหน้าต่างนะคะ ก็จะมี มิ้นท์นรินทร์ แพตตี้ แล้วก็ปามี่แล้วก็อีฟนะคะ อันนี้ก็คือชายฉกรรจ์คุ้มเรา
ชายฉกรรจ์
อันนี้ก็เซี่ยว ชายฉกรรจ์ ก็เหลือชายฉกรรจ์คือมาร์กกับอะไรนะพิโช
มาร์คกับฟิโช มาร์คกับฟิโชมีหน้าตาเป็นยังไง รอดูกัน วันนี้นะครับเราก็ ตอนนี้ เราถึง วัดแล้ว วัดไหน
วัดหลวงพ่อพระไสยค่ะ
วัดหลวงพ่อพระไสย
ทุกคนนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับตั้งโอ
แก่ให้มันติด
อยู่กันที่
วัดหลวงพ่อพระไสยไง
ไม่วัดเต็มอ่ะ
วันนี้นะครับมีแค่มาร์คแต่ว่าฟิโชมาไม่ได้มาร์คอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
ฟิโชก็น่าจะแบบว่า เป็นโรคนะครับ ติดหีตาย ตอนนี้เราจะพาไปดูมาร์คนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือมาร์คของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือมิ้นท์ของคุ้มหน้าต่างเราเช่นกัน ส่วนนั่นข้างหลังผอ.นะครับผอ.ประจำห้อง 4/4
หล่อสุดแล้วครับ
หล่อสุดแล้วเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นแพตตี้คุ้มหน้าต่างของเรา เพื่อนๆ เฮ้ยเพื่อนๆขึ้นรถไป ขึ้นรถ ถึงเวลาขึ้นรถแล้วเว้ย เฮ้ย
ค่ะ
มันก็ต้องคนพูดสิ่งนี้ข้างหน้าปะ
ก็แบบ
Happy birthday to you Happy birthday
ปามี่นะคะ
Happy birthday to you หลบหลบหลบคนไหนคนไหน Birthday to you
Happy birthday Happy birthday
ตอนนี้ รถก็ได้จอดแล้วเราได้อยู่ที่ เฮ้ยไม่รู้ที่ได้ไง
ค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ท่าเสด็จ
ท่าเสด็จอะไรท่าเสด็จอะ
มันจะเป็น
ตลาดไงตลาด ตลาดท่าเสด็จหรือที่เราเรียกว่าตลาดอินโดจีนนั่นเองนะครับ ใช่ไหมมิ้น ตลาดท่าเสด็จคืออะไรครับ
ตลาดท่าเสด็จก็คือท่าที่ เสด็จนะครับ
ตรรกะใหม่ทฤษฎีใหม่
นะครับคือตลาดที่ คนเขามาขายของเราจะไปกินข้าว
นี่เราจะไปกินข้าวกัน แล้วตอนนี้ เราอยู่ที่ ออสเตรเลียแล้ว
เราหาทางออกไม่ได้
หาทางออกไม่ได้เลยเราติดเขาวงกตเพื่อนๆจริงๆแล้วเราอยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะครับ ที่หนองคาย เพื่อนๆกินข้าวไหม กินข้าวกันปั้น เราจะมากินร้านนี้ ยูฮู
ครับผมขึ้นมาดูข้างบนเลยลูก
ครับผม
นี่ครับผม
ถ้าเป็นหมูเป็นทะเลเป็นเนื้อ50 บาทแต่ถ้าเป็นหมูเป็นไก่40 บาท
กลับกันกลับกัน